เรื่องราวที่คุณผู้ฟังจะได้รับฟังต่อจากนี้เนี่ย เป็นเรื่องราวของน้องผู้หญิงในบริษัทคนหนึ่ง ที่น้องเขาเนี่ยได้ไปประสบพบเจอกับเรื่องราวหลอนๆที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายก ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับฟังกันดีกว่าครับ แต่ก่อนจะไปรับฟังเนี่ย ผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คือในตอนนั้นเนี่ย ผมได้ไปร่วมงานเลี้ยงประจำปีของบริษัท ซึ่งจัดขึ้นที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายก ห้องที่บริษัทจองไว้ก็มีหลายห้องครับ แต่ละห้องเนี่ยทำมาจากไม้สักทั้งหลัง พอไปถึงก็จะแบ่งห้องกัน โดยจะแบ่งเป็นโซนคนมีครอบครัวและโซนคนโสด แต่ด้วยจำนวนคนที่ไปกันเยอะมาก ไปกันประมาณสามสิบคนเห็นจะได้ครับ จึงทำให้ห้องเนี่ยไม่พอ ถ้าจะเช่าเพิ่มอีกหลังหนึ่งเพื่อคนแค่สองคนเนี่ย มันก็ดูจะใช้งบเยอะ แต่ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือว่ามีบางอย่างจงใจ มีห้องว่างอยู่ห้องหนึ่งพอดี ซึ่งทางรีสอร์ทก็ใจดีให้เช่าในราคาถูก พอเปิดห้องเข้าไปเนี่ยปรากฏว่ามันน่าอยู่มากๆ อาจเพราะไม่ค่อยมีคนได้เข้ามาใช้ น้องผู้ชายคนหนึ่งก็ออกตัวแรงมากเลยครับว่าจะขออยู่ห้องนี้ ซึ่งผมเนี่ยมาทราบทีหลังว่าห้องนี้เนี่ย นานๆทีเขาจะเปิดให้ลูกค้าเข้าพัก หรือถ้าไม่เต็มหรือไม่จำเป็นจริงๆเนี่ย เขาจะไม่เปิดห้องนี้เด็ดขาด ตอนนั้นเริ่มมีคนหลายคนที่อยากจะแย่งกันอยู่ห้องนี้ สักพักก็มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า ถ้าพี่จะอยู่พี่นอนกับหนูก็ได้ ผู้ชายคนหนึ่งก็เลยพูดขึ้นมาว่า แล้วใครจะไปนอนกับน้องล่ะ ผู้ชายจะไปนอนกับผู้หญิงได้ยังไง สรุปห้องนั้นก็ตกเป็นของน้องผู้หญิงคนเดียว พอแบ่งห้องกันเสร็จก็แยกย้ายกันไปอาบน้ำ แล้วก็ไปทำกิจกรรมต่างๆตามที่ทัวร์จัดไว้ ไม่ว่าจะเป็นเล่นน้ำตก ขับมอไซค์ แล้วก็ต่างๆนานาอีกมากมาย จนถึงช่วงพักกินข้าวเนี่ย ก็มีป้าคนหนึ่งเป็นแม่บ้านของที่บริษัท แกชื่อว่าป้าสี ป้าสีเนี่ยก็ขึ้นไปเอาของที่ห้องแก ระหว่างทางแกก็เดินผ่านห้องห้องหนึ่ง ซึ่งมันเปิดประตูแง้มๆไว้อยู่ แกจึงมองผ่านช่องประตูเข้าไป แกก็เห็นว่ามีใครบางคนกำลังแต่งตัวอยู่ในห้องนั้น แต่ตอนนั้นเนี่ย ป้าแกก็ยังไม่รู้ครับว่าใครเป็นเจ้าของห้องนั้น หลังจากที่แกเข้าไปเอาของในห้องเสร็จอะ แกก็เดินลงมาเล่าให้ป้าที่เป็นแม่บ้านของบริษัทเหมือนกันฟัง แกชื่อว่าป้ารวย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็อยู่ด้วย ป้ารวยก็บอกว่าห้องนอนของผู้หญิงคนนั้นไง นั่นไง คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ป้าสีก็ตกใจสงสัยว่าใช่หรอ แล้วเมื่อกี้ใครอยู่ในห้อง งานเลี้ยงก็ย่อมมีการเลิกลาครับ พอเวลาประมาณเที่ยงคืนเนี่ย พวกเราก็ต้องปิดนันทนาการทุกอย่างเพราะเป็นกฎของรีสอร์ท ทุกคนต่างแยกย้ายกันเข้านอนจนหมด เหลือแค่พวกที่นั่งกินเหล้าอยู่ข้างนอกบ้างนิดหน่อย จนเวลาประมาณตีหนึ่งเนี่ย ผมก็ได้ยินเสียงของน้องผู้หญิงคนนั้นกรีดร้องดังลั่นรีสอร์ท เธอร้องเหมือนโดนคนทำร้าย ทุกคนก็รีบวิ่งไปที่ห้องน้องเขา แล้วก็พาน้องเขาออกมาจากห้อง พอออกมาจากห้องได้แล้วเนี่ย น้องเขาก็ทรุดลงนั่งกับพื้น น้ำตานี่ไหลนองท่วมหน้าเลยครับ แต่ก็มีคนสังเกตว่าน้องเขาแกล้งหรือเปล่า เรียกร้องความสนใจหรือเปล่า ก็ดูๆกันไปเรื่อยๆ จนเวลาผ่านไป ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ยน้องเขาก็ยังร้องไม่หยุด แต่พอสังเกตดีๆอ่ะ ลักษณะน้องเขาเหมือนโดนทำร้าย บนใบหน้าเป็นรอยช้ำเหมือนโดนหมัด ที่คอก็มีรอยแดงเหมือนโดนบีบคอ ระหว่างนั้นน้องเขาก็นั่งโยกหัวตลอดเวลา ทั้งๆที่ไม่มีใครทำอะไรเลย เพื่อนที่เห็นก็เข้าไปถามว่าเป็นอะไร น้องเขาก็ไม่พูดอะไรเลยครับ เอาแต่ร้องไห้เพียงอย่างเดียว แต่ที่ผมสังเกตเห็นเนี่ย คือผมเห็นว่าป้าสีแกยืนนิ่ง แล้วก็ยกมือไหว้อะไรบางอย่างอยู่ ผมก็คิดว่าป้าแกต้องเห็นอะไรแน่ๆ ตอนนั้นผมสังเกตว่าน้องเขาน่าจะไม่ไหวแล้วครับ เราควรพาไปโรงพยาบาลดีกว่า เผื่อว่าจะแพ้เหล้าหรืออะไร ผมและเพื่อนอีกสองคนจึงไปถามแม่บ้านคนที่เปิดห้องให้ ไปถึงก็เห็นแกกำลังหุงข้าวอยู่ ผมก็พูดกับป้าว่าป้า น้องคนที่อยู่ห้องนั้นเป็นอะไรก็ไม่รู้ ยังพูดไม่ทันจบเลยครับ ป้าแกก็รีบวิ่งพาพวกผมสามคนไปเลย ตอนแรกผมก็คิดว่าป้าแกคงจะรีบไปดูน้องคนนั้นแหละมั้ง แต่ไม่ใช่ครับ แกวิ่งเข้าไปในห้องของน้องเขาเลย ผมก็รีบตามเข้าไปดู แล้วผมก็เห็นว่าป้าแกมองในห้อง มองข้างบน มองข้างล่าง มองข้างๆ เรียกได้ว่ามองทุกซอกทุกมุมในห้องเลยก็ว่าได้ครับ พอสักพักหนึ่งแกก็ก้มลงข้างๆเตียง แล้วก็หยิบจานใบหนึ่งออกมา ในจานนั้นมีดอกไม้ ธูป เทียน แล้วก็มีตุ๊กตาที่เป็นผ้าพันอยู่ แล้วแกก็หยิบมาวางไว้บนที่นอน แล้วก็หยิบธูปที่อยู่ในห้องนั้นมาจุด แล้วก็สวดอะไรสักอย่าง ผมฟังแล้วขนลุกเลยครับ บทสวดของแกหลอนมาก แกสวดเหมือนคนเล่นของยังไงอย่างนั้นเลย พอแกสวดเสร็จแกก็เอาธูปปัก น้องเขาก็หยุดกรีดร้องทันทีเลยครับ แต่ก็ยังสะอึกสะอื้นอยู่ แล้วป้าแกก็ค่อยๆเดินออกมาจากห้อง แล้วก็บอกกับทุกคนว่าถ้าไม่อยากให้เด็กคนนี้ตายเนี่ย ให้พาออกจากบ้านหลังนี้ไปซะ แล้วป้าแกก็เดินกลับไปที่ห้องของแก คือในจังหวะนั้นทุกคนก็รู้สึกแย่มากๆครับ ถึงขั้นจะฆ่าจะแกล้งกันเลยหรอ แล้วผมก็มองไปที่ป้าสี ผมเห็นแกยืนร้องไห้พนมมือแล้วก็พูดว่า ใครก็ได้พามันกลับไปทีเถิด พามันไปตอนนี้เลย ลูกพี่ผมจึงตัดสินใจพาน้องผู้หญิงคนนี้กลับกรุงเทพในคืนนั้นเลย หลังจากที่แยกย้ายกันกลับห้องเนี่ย คืนนั้นก็ไม่มีใครจะนอนกันแล้วครับ ทุกคนต่างคุยต่างเล่ากันไปต่างๆนานาว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องผู้หญิงกันแน่ ซึ่งตัวผมก็อยากรู้เช่นกัน ด้วยความที่ผมเนี่ย สนิทกับป้าสีนิดหน่อย ก็เลยไปถามป้าแกว่าป้า ป้าเป็นอะไรอะ ทำไมถึงต้องร้องไห้ด้วยล่ะ แล้วทำไมต้องฉี่ราดด้วย ป้าสีแกก็พูดไปด้วยร้องไห้ไปด้วยว่า ไม่มีใครเห็นกันเลยหรอ น้องคนนั้นมันจะตายอยู่แล้ว เขาจะเอาให้ตายเลยนะ ป้าแกเล่าต่อว่า ป้าเห็นผู้หญิงหน้าขาวๆใส่ชุดเหมือนคนเหนือเนี่ย ทั้งกระชากหัวทั้งดึงทั้งตบ และระหว่างที่ผู้หญิงกำลังกระทำน้องเขาอยู่เนี่ย ผู้หญิงคนนั้นก็หันหน้ามามองป้าตลอด แล้วก็ยิ้มเหมือนสะใจมาก เธอไม่มองหน้าน้องเขาเลย แล้วก็มีอยู่จังหวะหนึ่งผู้หญิงคนนั้นน่ะ คลานขึ้นไปบนผนังห้องแล้วไปหยุดอยู่บนหัวน้องเขา แล้วก็ทิ้งตัวตกลงมาอย่างพื้นเลือดนี่ท่วมเลย ภาพที่ผู้หญิงคนนั้นมองมาที่ป้าเนี่ยยังติดตาอยู่เลย คืนนี้ป้าคงนอนไม่หลับเลยทั้งคืน รุ่งเช้าวันถัดมาทุกคนก็เก็บสัมภาระเตรียมตัวเดินทางกลับ แต่กระเป๋าของน้องผู้หญิงคนนั้นเนี่ยยังอยู่ในห้องนั้น เพราะไม่มีใครกล้าเข้าไปในห้องนั้นคนเดียว ก็เลยต้องชวนกันเข้าไปในห้องนั้นหลายๆคนพร้อมกัน พอเข้าไปในห้องนั้นปุ๊บ อยู่ๆกระเป๋าน้องคนนั้นก็ตกลงมาจนซิปแตก ข้าวของในกระเป๋าก็เทกระจัดกระจายเต็มไปหมด ของในกระเป๋านั้นมีทั้งผ้าอนามัย กางเกงใน แล้วก็มีเสื้อผ้าต่างๆนานา ซึ่งกางเกงในบางตัวที่ใช้แล้วเนี่ย ก็ถูกเอาไปแขวนไว้ข้างบนตรงชั้นที่เขาวางดอกไม้ และนี่คงเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องผู้หญิงคนนั้นเจอดี ซึ่งน้องผู้หญิงเขาก็คงทำไปเพราะไม่รู้ และในขณะที่ทุกคนกำลังช่วยกันเก็บของอยู่นั้นเนี่ย อยู่ๆก็ได้ยินเสียงแว่วๆมาว่า จะลองดีกับกูหรอ เท่านั้นแหละครับ ทุกคนรีบคว้าข้าวของแล้วออกมาจากห้องทันทีเลย ป้าสีมาเล่าให้ฟังที่หลังว่า ตอนที่ป้าแม่บ้านของรีสอร์ทเดินออกไปอ่ะ แกบอกว่าเห็นผู้หญิงคนนั้นยืนขวางประตูอยู่ แล้วก็จ้องมองมาที่น้องผู้หญิงด้วยสายตาอาฆาตท่าเดียวเลย ประมาณว่าไม่อยากให้ใครเข้ามาในห้อง สุดท้ายก็ไม่มีใครทราบครับว่าที่ห้องนั้นเกิดอะไรขึ้น หรือว่ามันมีอะไรกันแน่ พอไม่มีใครกล้าไปถามป้าแม่บ้านรีสอร์ทคนนั้น และตั้งแต่ที่แกพูดคำนั้นก็ไม่มีใครอยากคุยกับแกแล้วครับ ที่แกบอกว่าถ้าไม่อยากให้เด็กคนนี้ตายเนี่ย ให้รีบพาออกจากบ้านหลังนี้ไปซะ แล้วก็เพราะท่าทางดุๆของป้าแกด้วยแหละครับ แล้วถ้าใครเคยไปเที่ยวนครนายกเนี่ย ก็น่าจะคุ้นเคยกับรีสอร์ทแห่งนี้บ้างแหละ เพราะมันมีจุดเด่นๆอยู่อย่างหนึ่งก็คือทางเข้าเป็นประตูโขง และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และหลังจากฟังจบเนี่ยทุกคนมีความรู้สึกอย่างไร เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ